ชาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็คือให้มานั่งรอห้องนี้ได้ นี่ก็เออเป็นโซนอาหาร แรกแต่คุณหมอเนี่ยมีประสบการณ์ก็คือผมกับคุณหมอแล้วก็ทีมเนี่ย
แล้วค่อยระวังก็ที่
จริง คือพวกเอ่ออาจจะมีมีต่างชาติที่เขารักสุขภาพ เพราะว่างาน anti aging ต่างชาติเนี่ยเขาร่างกายได้ทุกส่วนแล้วก็ถึงขนาดคนที่มีภาวะเอ่อเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์หรือพาร์กินสันเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วว่าตัวเนี้ยช่วยได้ นะ เราฉีดจุดนี้ไปนะ เราฉีดจุดนี้นะ คือถ้าเป็นหมอประจำคลินิก
เคยมาเพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมา
แบบแบบอาการที่จริงๆของเขาเป็น โคนะ
ถ่ายเครื่อง
Krebs Cycle อยู่แล้ว มันเป็นอนุพันธ์ของพวกวิตามิน บี สาม ซึ่ง บี สาม เนี่ยมันลดในเรื่องของ anti inflammatory effect เพราะฉะนั้นมันก็ในช่วงเรื่องของแบบแบบเอ่อเขาเชื่อกันว่าประมาณอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับอาจารย์ในคนน้อย
นะครับเอ้ยไปพี่ครับกล้องกล้องงาน
หนึ่งสองสาม
ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณหมอขอกล้องนี้ก่อนนะครับ
นิดเดียวนะ
นับหนึ่งสอง
เสียสิบขวบแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
ของคลินิกแห่งนี้ค่ะมีความโดดเด่นในการในรักษาเรื่อ อะไรบ้างอะคะ
โอเคครับ ก็คลินิกของเรานะครับ ชื่อ Cronus Aesthetic and Wellness Clinic นะครับ เราก็จะเชี่ยวชาญทางทางด้านของ Dermatology Anti-Aging แล้วก็ทาง Surgery ด้วยนะครับ เพราะว่าคลินิกของเราเนี่ยดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกๆด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Dermatology นะครับ Aesthetic เรามีประสบการณ์มากมาย แล้วก็ในแง่ของศัลยกรรม เพราะว่าเรามีอาจารย์ศัลยกรรมพลาสติก เฉพาะทางมาดูแลให้กับคนไข้ทุกๆคนครับ
ฝากอะไรถึงกับคลินิกของเราบ้างไหมคะในช่วงเปิดใหม่เนี่ย
อ๋อ ก็ฝากคลินิกของเรานะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวพัทยาทุกคนเลยนะครับ มั่นใจได้ว่าถ้าเข้ามาในคลินิกเราเนี่ยสวยกลับไปได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยแน่ๆครับ เพราะว่าของเราเนี่ยใช้ยาแท้แล้วก็ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกๆคนครับ
โอเค พูดถึงในส่วนของคลินิกคุณหมอดูแลในด้านใดบ้างอะคะ
สวัสดีค่ะหมออี้นะคะ เป็นแพทย์ประจำที่ Cronus Aesthetic and Wellness Clinic นะคะ ก็หมอจะดูแลในส่วนของ skin นะคะ ทั้งเอ่อฉีดโบท็อกฟิลเลอร์นะคะ หรือว่าปรับรูปหน้านะคะ รวมทั้งส่วนศัลยกรรมก็คือทำศัลยกรรมจมูกนะคะสำหรับคนไข้ทุกคนนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่เราสั่งยาแท้ผ่านอย.ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในความปลอดภัยได้เลยค่ะ
พูดถึงในส่วนที่คุณหมอดูแลคนไข้ที่คลินิกแห่งนี้นะคะว่าคุณหมอคุณหมอให้ความดูแลในด้านใดบ้างอะคะ
ครับ สวัสดีครับที่ Cronus Clinic นะครับ ผมนายแพทย์รัชพลสดาวัฒน์เป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ผมได้รับงานในการดูแลคนไข้ศัลยกรรมนะครับ ผมมีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้ต่างประเทศ แล้วก็คนไข้ คนไทยมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา แล้วก็มีความสามารถในการดูแลศัลยกรรมทั่วทั้งใบหน้าแล้วก็ร่างกายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงหน้าผิวหนังดึงหน้านะฮะยกกระชับเต้านมเสริมเต้านมหรือตัดเต้านมทิ้งหรือ ตัดผิวหนังรอบตัวดูดไขมันนะครับ จะฉีดไขมันทุกอย่างสามารถจะเข้ามาปรึกษาที่ Cronus Clinic ได้เชื่อมั่นนะฮะว่า Cronus Clinic จะเป็นคลินิกที่ทันสมัยมีเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็มีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะดูแลทุกคนที่เข้ามารับบริการโดยเฉพาะ ประชาชนในเขตพัทยาได้ก็ขอร่วมยินดีกับ Cronus Clinic นะฮะในโอกาสเปิดตัวในวันนี้นะฮะผมเป็นที่ปรึกษาเป็น consultant ของโรงของคลินิกนี้นะครับนายแพทย์รัชพลสดาวัฒน์ครับ My name is Doctor Rachapon Sadawat. I am a plastic surgeon, uh, member of the International Society of Aesthetic Plastic Surgery and American Society of Plastic Surgery. Uh, I am here in Cronus Clinic uh, today in the uh, opening day of the clinic, first day. I'm very proud and honored to be the part of uh, this modern clinic. I wish to serve the people uh, around Pattaya and Chonburi area and anyone who comes with the modern and the best uh, result that I could give. Um, my name is Rachapon Sadawat, plastic surgeon. Uh, welcome to Cronus Clinic.